สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ พุธที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่นาทีนะครับแม่ เรื่องราวของผู้ว่า ว่าที่ผู้ว่า กทมครับศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์จากประชาธิปัตย์นี่ ร้อนแรงจริงๆนะครับหลังจากตัวเอง ออกมาหา บอกว่าเป็นสายตรงลูกศิษย์ไอน์สไตน์นะทายาทไอน์สไตน์ เพิ่งได้ยินกับหูตัวเองครับ จาก Facebook ของคุณสรยุทธ์ นี่ฮะ เนี่ยนะครับ จากสรยุทธ์นะ สรยุทธ์อ่ะฟังนี่หน่อย
ผมจะขอ กลับมาเป็น the man the man who bring back the land of smile
อือหือ
เป็นคนนำรอยยิ้มคืนแก่คนกรุงเทพครับ เขาเชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาแรกๆ
อาจารย์ผมคือ professor เฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์ หลานแท้ๆของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลกครับ ผมโทร Happy Birthday ทุกปีครับ
อือหือ
ผมเนี่ย นะครับ ถือว่าเป็นทายาทสายตรงไอน์สไตน์คนเดียวในแผ่นดินไทยเลยครับ
โอ้โห
ภูมิใจมากครับอาจารย์
กบเกียร์กบคือกบ
ท่านเป็นวิศวกรด้านอุโมงค์มือหนึ่งของโลกครับ
อ่าเกลียวกราว ต้องฟังสามครั้งนะ
จบที่เดียวกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นี่แหละครับ
นะครับอืม
และอาจารย์ผมไอน์สไตน์ชี้ให้ผมดูประโยคสุดท้าย ผมขอว่า ผมจะขอ กลับมาเป็น the man who bring back the land of smile เป็นคนนำรอยยิ้มคืนแก่คนกรุงเทพครับ
อือหือ
เขาเชื่อ ว่าผมทำได้
ครับผม อ่ะเอารอบเดียวพอนะเอารอบเดียวพอ ก็มาดูคำแก้อ่าแก้ข่าวนะแก้ข่าวแก้ข่าว พอดีพอดีผมนี่เป็นเพื่อนกับ เพื่อนใน Facebook ของสายประชาธิปัตย์นะฮะสายประชาธิปัตย์เลยนี่เห็นไหม คุณดรุณวรรณนะครับโฆษก ฝ่ายการเมืองนะรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ครับมาดู การแก้ข่าวนะ มาดูการแก้ข่าวดรเอ ดรเอชี้แจงเรื่องไอน์สไตน์ ศาสตราจารย์ดรเอสุชัชวีร์ได้ตอบประเด็น คำถามสื่อประเด็นเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าข่าวดรเฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์ ที่ เอ็ม ไอ ที ไม่ได้เป็นญาติกับไอน์สไตน์ โดยดรเอชี้แจงว่า เมื่อตนไปเรียนที่ เอ็ม ไอ ที ก็ได้รับคำบอกเล่าจากรุ่นพี่ อยู่ก่อนว่าตนโชคดีมากที่เคยเรียนกับอาจารย์ท่านนี้เพราะเป็นหลานของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ซึ่งตนก็เชื่อโดยสุจริตนะ เชื่อโดยเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจมาโดยตลอดไม่ได้มีเจตนาที่จะยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อหาเสียง แต่ถ้าใครติดตามจะทราบว่าตนพูดถึงเรื่องการบรรยายนี้มาตลอด สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาเพราะเชื่อว่าบริสุทธิ์ใจอย่างนั้นจริงๆนะอย่างนั้นจริงๆนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังได้สอบถามศิษย์เก่า เอ็ม ไอ ที ที่เคยเรียนกับดอกเตอร์เฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์ท่านหนึ่งคือดอกเตอร์ทวรัตน์สูตบุตรหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงพลังงานซึ่งเรียนจบจาก เอ็ม ไอ ที และเคยเรียนกับเฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์เช่นเดียวกับดอกเตอร์เอก็ได้รับคำตอบว่าตนเองก็เชื่อเหมือนกับดอกเตอร์เอมาโดยตลอดว่าดอกเตอร์เฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์เป็นทายาทของไอน์สไตน์พอเมื่อตนไปเรียนที่ เอ็ม ไอ ที ก็ได้รับการบอกเล่าเช่นเดียวกับดอกเตอร์เอเหมือนกันเมื่อได้อ่านจากหนังสือพิมพ์วันนี้ก็ยังแปลกใจอยู่และจากการสอบถามศาสตราจารย์บุญชัยอุกฤษชนอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เคยเรียนกับดอกเตอร์เฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์ก็บอกเช่นกันว่าเลขาภาควิชาโยเลขาภาควิศวโยธา เอ็ม ไอ ที ก็เล่าว่าดอกเตอร์เฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์ก็คือหลานเฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์เช่นเดียวกันซึ่งคุณเฮอร์เบิร์ตเขาได้ปฏิเสธไปแล้วนะแต่สิ่งที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับก็คือว่าในเมื่อเป็นอาจารย์ใกล้ชิดกันเนี่ยไม่เคยถามเลยเหรอหรือไม่คุยไม่เคยคุยกันเลยว่ามี Family Tree เทือกเถาเหล่ากอกับไอน์สไตน์ยังไงบ้างคือไม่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 สนใจที่จะคุยเหรอเออถ้าผมเป็นผมสมัยเรียนนะกับอาจารย์นะผมกินเหล้ากับอาจารย์ครับผมกินเหล้ากับอาจารย์คุกคีตีโมงกันเออกินเหล้าไปเที่ยวกันอืมก็ปรากฏว่าก็ต้องมีความสนิทชิดเชื้อก็ต้องไถ่ต้องถามอันนี้ไม่ไถ่ถามเหรอยิ่งถ้าเป็นเอ่อลูกหลานบุคคลสำคัญนี้ยิ่งต้องอยากจะคุยด้วยก็ไม่เข้าใจว่าไม่คุยกันเหรออย่างไรอ่ะอันนี้ก็เป็นการแก้ข่าวจากสายประชาธิปัตย์เลยนะครับจากรองโฆษกประชาธิปัตย์แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นข่าวเต็มไปหมดเลยตอนนี้ช่วงนี้นะครับก็กระแสของผู้ว่ากทมก็ยังขึ้นอยู่นะนี่ฮะดอกเตอร์เอก็ออกมาแก้ข่าวนี่ฮะแต่สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง เมื่อหลายวันก่อนนะครับเมื่อหลายวันก่อน ไหนๆก็จะมีการเลือกตั้งผู้ว่า ท่านอาจารย์นฤทธิ์จรัสจัญญาวงศ์ ส่งหนังสือโพสต์ เฟซบุ๊ก ขึ้นมาหนังสือหนึ่งเล่ม อยากให้แฟนรายการดูครับ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า อ่านก่อนหย่อนบัตรพรรคประชาธิปัตย์กับประวัติศาสตร์ สุพจน์ด่านตระกูล นี่ครับอ่านก่อนหย่อนบัตรนี่เป็น รูปท่านปรีดีพนมยงค์โค้งนะ โค้งน่าจะเป็นในหลวงรเก้านะครับ อ่านก่อนหย่อนอ่านก่อนหย่อนบัตรพรรคประชาธิปัตย์ประวัติกับประวัติศาสตร์ หนังสือเล่มนี้โอ้โหอาจารย์นฤทธิ์เอามาโพสต์นี่ผม สนใจเป็นอย่างยิ่งและขอทำคลิปรวมกันไปเลยทีเดียว อ่านก่อนหย่อน บัตรพรรคประชาธิปัตย์กับประวัติศาสตร์ เขาบอกว่านี่นะเขาบอกว่าเอาคำขึ้นต้นก่อน คำขึ้นต้น ก่อนอ่านหยอดบัตร เรื่องประชาธิปัตย์กับประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ ของพรรคประชาธิปัตย์ อันเป็นพรรคต้นตำรับ พูดดำเป็นขาว หรือทำขาวเป็นดำนะ เพื่อผลประโยชน์ของฝ่ายตนเองสำคัญ นับตั้งแต่พรรคนี้ถือกำเนิดมาในปัจจุบันนะครับ อย่างเช่นกรณีที่นายควงอภัยวงศ์หัวหน้าพรรคคนแรกพูดแก้เกี้ยวเลี้ยงไก่ไว้กินไข่ ขณะที่หลบอยู่ใต้ปีกพญาไก่ ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม หรือการเลี้ยงงูเห่า ไว้ในสมัยรัฐบาลชวนหลีกภัย หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนก่อน เป็นที่รู้กันดีอยู่ทั่วไปว่า พูดอย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย นะพูดอย่างพรรคประชาธิปัตย์ <coughs> หมายถึงตัวอย่าง การพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นนั่นคือการพูดอย่างประชาธิปัตย์ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่ หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชหัวหน้าอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ จะยกข้าวให้อังกฤษฟรีๆถึง หนึ่งล้านห้าแสนตัน คิดเป็นเงินไทย ในขณะนั้น คือ สองพันห้าร้อย ล้านบาท เมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ในคราวหาเสียงเลือกตั้ง สองพันห้าร้อย หม่อมราชวงศ์เสนี กลับกล่าวหาว่าคนอื่นต่างหาก ที่ยกข้าวให้อังกฤษฟรีๆ ตัวท่าน เองเป็นผู้แก้ไข จากการให้ ฟรีเป็นขาย อารมณ์คุณชวนผมนี่แหละสร้างสนามบินสุวรรณภูมิ ผมนี่แหละ ไอ เอ็ม เอฟ แก้ไข ไอ เอ็ม เอฟ ทั้งที่ข้อเท็จจริงเป็นเรื่องการรายงาน ประชุมสภาและบันทึกและบันทึก ของนายทวีบุญญเกียรตินายกรัฐมนตรีได้บันทึกไว้อย่าง ชัดเจนอันนี้เข้ามา เป็นน้ำจิ้มให้ดูฮะแฟนรายการ อาจารย์นฤทธิ์เอามาโพสต์อยู่สี่อันเนี่ย ผมก็อยากจะหาหนังสือเล่มนี้มาปรากฏว่า แม่ ท่านบอกว่าท่านไม่ว่างนะ หนังสือเล่มนี้ไม่เยอะนะฮะ ไม่หนา คำขึ้นต้นหนุ่มภูมิหลังสองใส่ลายป้ายสีสาม ปากกล้าหน้าด้านสี่ร่วมมือเผด็จการ ห้าต้นตำรับพลล่มไพ่ไฟนะฮะนี่ ท่านสุชัชวีมาอยู่พรรคนี้ นี่ฮะ โปรดอ่านก่อนหย่อนบัตร <coughs> นะหน้าหลังหน้าหลังนะหน้าหลังเดี๋ยวผมจะพยายามอ่าน มันอ่านลำบากอะ ไว้ไปหาของจริงมาแต่อย่างไรก็ตามโปรดอ่านก่อนหย่อนบัตรครับ นี่คือ สีสัน ของการเลือกตั้ง ผู้ว่ากทมซึ่ง ทาง ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ ก็ตอนนี้ก็กำลัง แก้ข่าว อย่างพัลวันนะครับ แก้ข่าวอย่างพัลวัน แล้วก็ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งครับโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
อาจารย์ผมคือ professor เฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์ หลานแท้ๆของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลกครับ ผมโทร happy birthday ทุกปีครับ ผมเนี่ย นะครับถือว่าเป็นทายาทสายตรงไอน์สไตน์คนเดียวในแผ่นดินไทยเลยครับ ภูมิใจมากครับอาจารย์
เสียงปรบมือลั่น
ท่านเป็นวิศวกรด้านอุโมงค์มือหนึ่งของโลกครับ จบที่เดียวกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นี่แหละครับ และอาจารย์ผมไอน์สไตน์ชี้ให้ผมดูประโยคสุดท้าย ผมขอว่า ผมจะขอ กลับมาเป็น the man who bring back the land of smile เป็นคนนำรอยยิ้มคืนแก่คนกรุงเทพครับ เขาเชื่อ ว่าผมทำได้
แล้วก็ระหว่างบ่ายนี้ มีสายตรงจากแดนไกลมาฮะ มีสายตรงจากแดนไกล มาบอกว่า มีคนรับน้องนะฮะ มีคนรับน้องท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชัชวี
สมมุติละกัน มีคนอยากจะสร้างแก้มลิงขนาดยักษ์เอาแบบร้อย
มีคนรับน้องแล้วครับ อ่ามีคนรับน้อง แล้วนี่ว่ากันว่าน่าจะเป็นมือโค่นนะ น่าจะเป็นมือโค่นสุชัชวีฮะ นั่นคือ แอนแอน อาจารย์ลอยชุนพงทองครับ รับน้องขอฟาดแรงแก้แก้มลิง ใต้ดินแก้น้ำท่วมโง่เขลา โง่เขลาที่สุดที่วิศวกรไทยเคยคิด ขอฟาดแรงแก้มลิงใต้ดินแก้น้ำท่วม โง่เขลาที่สุดที่ เอ่อสุดที่วิศวกรไทยเคยคิด หนึ่งแสนแปดหมื่น ไปสองวันครับก็รับน้อง ผู้ว่ากทมครับนี่แหละครับมือโค่น ลอยชุนพงทองนี่จะเป็น มือวางอันดับหนึ่งนะครับ ในการโค่นผู้ว่า <laughs> ว่าที่ผู้ว่ากทม สุชัชวีอันนี้เป็นวิศวกรเหมืองแร่นะครับ ถึงไม่ได้ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แต่ว่า หากินกับ เหมืองแร่จนร่ำรวยนะฮะลอยชุนพงทอง นี่จะเป็นการรับน้องอย่างรุนแรงที่สุดและสมน้ำสมเนื้อที่สุด และเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุด ในการที่จะ ทำลายชื่อเสียง และความน่าเชื่อถือของ ผู้ว่ากทมจากพรรคประชาธิปัตย์ครับลอยชุนพงทองฮะ เข้มข้นมากนะฮะท่าน อาจารย์สุชัชวีก็ต้องพึ่งกับ พลพรรค ทีมงานประชาสัมพันธ์ ประชาธิปัตย์นะราเมศรัตนชเวงอย่างนี้ รองโฆษกดรุณวันอย่างนี้นะฮะ นี่เข้มข้นนะเข้มข้น โอ้โหแล้วยังตามมาด้วยชูวิทย์ครับสอง สองชั่วโมงที่แล้วนะครับชูวิทย์ ฐานะเคยเป็นผู้สมัครกทมผู้ว่ากทมมาสองครั้งถึงไม่ชนะก็สามแสนนะ แล้วมีเสียงไหมมีเสียงของชูวิทย์ไหม มีเสียงของชูวิทย์ไหม
โอเคอ่ะเดี๋ยวนะ
ไม่มีเสียงมาแต่ข้อความ ไม่มีเสียงมาแต่ข้อความนะครับ รับรอง พรุ่งนี้ สุชัชวีโดนสรยุทธ์บวกชูวิทย์รับน้อง ทางช่องสามอีกครับ ประชาธิปัตย์รับมือดีๆนะ <coughs> รับมือดีๆ เดี๋ยวไปดูทวิตเตอร์หน่อยซิ ทวิตเตอร์สายสายประชาธิปัตย์ว่าไง จะออกมาช่วยอะไรสุชัชวีไหมสุชัชวีชักเป๋แล้วนะ ดูทรงจะเป๋ละ ขึ้นมายกหนึ่งโดนเลย ขึ้นมายกหนึ่งโดนเลยอ่ะไทยสร้างไทย มติอัปยศ เป็นไงอ่ะแม่เจี๊ยบว่าไงจ๊ะ อ่ะแม่เจี๊ยบก็ยังนะยังไม่รับน้องสุชัชวีนะ ประชาธิปัตย์ก็ยังเงียบนะ ประชาธิปัตย์ยังเงียบนะยังเงียบยังเงียบยังเงียบ อือหือเงียบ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  ปล่อยให้สุชัชวีโดนยำไป สุชัชวีโดนยำไป แล้ว อ่าแล้วสุชัชวีจะ โต้ดอกไหนอะจ๊ะฮะ สุชัชวีก็โดนยำโอ้โหมีคน ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างน้อยสองท่าน โทรมาหาผม โอ้บอกชอบคลิปทวิตเตอร์ที่ ที่ชีพทำทำจังเลย ผมก็ต้องให้เครดิตอาจารย์อรพัฒน์สุวรรณภักดีครับศิษย์เก่า เอ็ม ไอ ที พี่สาวของ เลขาธิการพรรคกล้าทวิตสุวรรณภักดีที่สอนให้ อ่ะลองเผื่อ
ผม
ดูคลิปหาเสียงนี้ก่อน
เอสุชัชวี
คลิปหาเสียงนี้ก่อน คุณชวนอภิรักษ์โกษโยธินจุรินทร์โอ้หายใจลึกๆหายใจลึกๆอืม
วันนี้ วินาทีนี้ ผม เอสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์
อืม
ผมเตรียมมาสามสิบปี
โอ้โห
ขอโอกาสพี่น้องประชาชน เรามาร่วมกันมาเดินทางทั้งประวัติศาสตร์ร่วมกันเพื่อมาสร้างอนาคตแก่ลูกหลานมานำรอยยิ้มคืนแก่คนกรุงเทพผมเชื่อมั่นเปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้ครับ
โอ้ โอ้โหครับ ขอบคุณพี่เอสุชัชวีร์ พี่เอยังไม่ออกอาวุธเลยนะครับ เงียบยังเงียบอยู่ ยังเงียบฮะ ยี่สิบชั่วโมงที่แล้ว ยังโต้ ต้องออกคลิปมาเลย ผมเป็น ที่ปรึกษาพี่ออกคลิปได้เลย ออกคลิปได้เลย ออกคลิปไปก่อน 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 นี่ยังนิ่งอยู่ อ่า ถ้ายังนิ่งอยู่ก็โดนถล่มต่อไปนะฮะ มีคนที่รับน้องนะ รับน้อง รับน้องมากๆนะฮะ ก็คือ อันนี้เป็นสายผู้สื่อข่าวครับ คุณประวิตรโรจนพฤกษ์นะ University of Oxford ผู้สื่อข่าว อดีตผู้สื่อข่าว Nation ตอนนี้เป็นข่าวสด English ครับ อันนี้ก็แบบมาแบบโหดเลยครับ โหดแบบขยี้ ขยี้แบบ อื้อหือ อย่างแรง คุณประวิตรนี่แก แก แกก็ แกก็พูดถึงเรื่องนี้นะ นี่ เชื่อโดยบริสุทธิ์ใจนะ ผมก็งง เอ๊ะ ลูกเป็นลูกศิษย์ ไม่เคยคุยกับอาจารย์เลยอะว่าเป็น ไอสตงไอสไตล์อะไร อืม แล้วก็มาดูตรงนี้ฮะ แกนี่โหด แกไปหาไอ้นี่เลยแฟนรายการ แกไปหารายชื่อ ท่านอาจารย์สุชัชวีเลยนะครับ ที่รถ รถไฟ ตอนแรกเห็นแกว่ามีรายชื่ออยู่คนเดียวที่เป็น ที่เป็น ที่ติดไว้ที่อุโมงค์อะไรเงี้ย คุณประวิตรโรจนพฤกษ์นี่ก็โหดมากนะฮะ <coughs> ให้เครดิตพี่เอแกหน่อย เดี๋ยวแกจะ รีบถอดใจเรื่องไอน์สไตน์ ผมไปยืนอ่านหา ชื่อแกในฐานะส่วนหนึ่งของที่ปรึกษา การควบคุม และก่อสร้าง รถไฟฟ้าใต้ดินสายเฉลิมรัชมงคล ตั้งกว่า สิบ นาที มีชื่อแกจริงๆครับ พี่เอไอน์สไตน์ ณ เอ็ม ไอ ที ยืนหาอยู่นานจนคอเคล็ด แต่พี่เอเป็นหนึ่งในที่ปรึกษา สองร้อย กว่าคน ตารางแถวสามล่างและแถวสี่บน ขอย้ำ สองร้อย กว่าคน แถมมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด เยอะมากในหมวดอื่นๆ รวมถึง ทักษิณชินวัตร ใครว่างลองไปหาชื่อพี่เอ เอ็ม ไอ เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงได้ครับ ปลสองร้อย กว่านี้ยังไม่รวมที่ปรึกษา อีกกลุ่มบริษัท เจ็ดสิบสอง ชีวิตรวมแล้ว สามร้อย กว่าท่านครับ โอ้ พี่เอบอกว่าแก ออกแบบอุโมงค์นะ นี่ฮะ เขาก็ไปอุตส่าห์หานะ แล้วก็วงชื่อฮะ โอ้โห นี่เข้มข้นมาก เข้มข้นมากนะครับเข้มข้นมาก ไปหาชื่อมา ก็ต้องรอดูว่า พี่เอจะ จะ เริ่มแก้ข่าวยังไงนะ เพราะว่าโอ้โห สายแซ่จ้องเยอะนะครับอือแซ่จ้องเยอะเพราะว่า เปิดตัวเปิดตัวเปิดตัวแรงเปิดตัวแรงก็ เปิดตัวแรงนะฮะอ่ะดูประชาธิปัตย์นี่ประชาธิปัตย์จะช่วยยังไง ประชาธิปัตย์จะช่วยพี่เอยังไง ก็ยังเป็นคุณหญิงกัลยาอยู่นะ สองชั่วโมงที่แล้วสามสส นครศรีธรรมราชกระบี่สุราษฎร์เร่งบรรเทาทุกข์อ่ะยังนะยังไม่มีพี่เอนะ สามชั่วโมงที่แล้วจุลินทอุปทูตสหรัฐ เอายังไม่มีพี่เอ จุรินทร์แถลงข่าว หลังอุปทูตรักษาแทน เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยเข้าเยี่ยมคารวะอ่า สาธิตปิตุเตชะดรสาธิตกำลัง กำชับเพชรบูรณ์เร่งฉีดวัคซีนให้กลุ่มปิดเมืองอ้าว ก็มีสิบเก้าชั่วโมงที่แล้วนะฮะ อันนี้เป็นด็อกเตอร์เอ พี่เอหลังจาก นี่ฮะ ดารุณวันนะดารุณวันยี่สิบสองชั่วโมงที่แล้วประชาธิปัตย์ ขอบคุณทุกฝ่ายให้การต้อนรับเอ สุชัชวีร์หลังเปิดตัวเป็นผู้สมัครผู้ว่าครับ ตอนนี้ยังเงียบกันอยู่นะมาแก้นิดหน่อย รอฟังเสียงเจ้าตัวครับแฟนรายการรอฟังเสียงเจ้าตัวนะ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดทั้งหมด ถ้าชอบคลิปนี้ออกไปก็ฝาก แชร์ไปใน ไลน์ ของท่าน ใน Facebook Group นะครับผมว่าสตอรี่นี้ เป็นอะไรที่สนุกมากนะครับถ้าชอบมากเขียนคอมเมนต์ข้างใต้ อยากฟังเรื่องอะไรนะครับ ชีพธรรมจะจัดหามาให้ แฟนรายการได้ตื่นเต้นกับสตอรี่ การเมือง ในสไตล์ของช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ